รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
เพราะรักชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือชีวิต เพราะจิตกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเหนือสิ่งอื่นใด จึงพลีชีพอย่างห้าวหาญสละวิญญาณเพื่อชาติไทย สวัสดีครับ นี่คือบันทึกลึกลับชุด วีรชนนอกตำนาน
เปิดบันทึกหน้าสุดท้าย วีรบุรุษไทยที่ยอมตายเพื่อปกป้องพระเจ้าแผ่นดิน วีรชนนอกตำนาน หนานข้อมือเหล็ก
ศึกคราเนี่ย พวกกูมากุดหัวเท้าลิ้นกา นายของมึงเพียงคนเดียว
หานฟ้าแมบ หานฟ้างำ หานฟ้าฟื้น นี่คือสามทหารเอกของท้าวมหายศที่ส่งมาที่ดอยประตูผาเพื่อจับท้าวลิ้นก่านกษัตริย์ของลำปาง พร้อมกำลังทหารที่มากกว่าถึงสามเท่า แน่นอนว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ แต่การแพ้พ่ายครั้งนี้ได้ก่อวีรกรรมประตูผา ที่มาบันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนาน หนานข้อมือเหล็ก ช่วงหน้านะครับกับบันทึกลึกลับ
ร่วมสนับสนุนโดย อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น บันทึกลึกลับ บันทึกลึกลับ
หากปล่อยให้ข้าศึกเข้ามา ท้าวลิ้นก่านผู้เป็นกษัตริย์อาจต้องสิ้นพระชน จึงฉวยดาบคู่ชีพตระหง่านหน้าประตูผา ข้าศึกคิดว่าไทยคนเดียวหรือจะสู้กองทัพตนเองที่มีถึงสามร้อยคนได้ จึงเรียวแถวตรงเข้าไป พญามือเหล็กขยับดาบมือซ้ายเบาๆ ทำข้าศึกเป็นศพเส้นคมดาบได้ถึงห้าคน ปลายดาบมือขวาได้ข้าศึกเส้นคมดาบอีกสิบคน นี่คือหนึ่งในวีรกรรมเหนือประตูผาที่มาของบันทึกหน้าสุดท้าย วีรชนนอกตำนาน หนานข้อมือเหล็ก
เด็กกำพร้าจากผลพวงแห่งศึกสงคราม เติบใหญ่ภายใต้การเลี้ยงดูของพระอธิการวัดนายางที่ไม่ได้เพียงอบรมให้กตัญญูต่อแผ่นดิน แต่ยังสอนวิชาการต่อสู้และอาคมต่างๆจนกระทั่งเชี่ยวชาญวิชามือเหล็ก เมื่อมีโอกาสได้เป็นทหารความเก่งกาจและความจงรักภักดี ทำให้ท้าวลิ้นก่านเจ้าเมืองเขลางนครไว้วางพระทัย มอบให้ดูแลเมืองหน้าด่านดอยประตูผาในนามของพญามือเหล็ก พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า ข้าศึกหมายยึดกรุงศรีอยุธยา ยกทัพตีเมืองเหนือจนหมดสิ้น กระทั่งยกทัพมาถึงเขลางนคร ทหารชั้นผู้ใหญ่ตัดสินใจเชิญท้าวลิ้นก่านหนีไปตั้งหลักที่ดอยประตูผา โดยให้สี่ขุนนางดูแลเมือง สามในสี่ตายในสนามรบ เหลือเพียงเจเรน้อยที่หนีกลับไปหาท้าวลิ้นก่าน และนี่คือเหตุสำคัญที่ข้าศึกตัดสินใจส่งสามทหารเอกออกไล่ล่าถึงดอยประตูผาเพื่อฆ่าท้าวลิ้นก่านแห่งเขลางนคร
โอ้ย ใครอีกวะเนี่ย เย เฮ้ย โอ้ย มึงจะทำอะไรกู
นี่ก็ไม่มีใครช่วยมึงแล้ว เจ้าเมืองเข้า
เชิญ จะทำอะไรก็เชิญ
ได้
สามทหารเอกของข้าศึกหมายบั่นคอเท้าลิ้นการ แต่มันลืมไปว่าณดอยประตูผาแห่งนี้ มีพญามือเหล็กที่เป็นผู้ดูแลรักษาแผ่นดิน นี่คือบันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนานหนานข้อมือเหล็กที่เราจะนำมาบันทึกไว้ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ ร่วมสนับสนุนโดยพัดลมฮาตาริ บันทึกลึกลับ บันทึกลึกลับ
จะทำอะไรก็เชิญ
วินาทีที่คมดาบข้าศึกบั่นคอเท้าลิ้นการเวลาที่เขลางนครกำลังจะสูญสิ้นอดีตเด็กกำพร้าที่เติบโตมาในวัดนายางก็ปรากฏกายขึ้น
หยุดบัดเดี๋ยวนี้
นี่หรือ ไอ้พญามือเหล็ก ชื่อมึง ดังไกลไปถึงบ้านกูนู่น
มึงอยากรู้จักกูจริงๆหรือ หากใจมึงแกร่งพอ อย่าเอาผู้ใดมาเกี่ยวเลย
ได้
นี่หรือ ขุนศึกอันเกรียงไกร
สองคน จัดการมัน
หากมึงจะช่วยกู มึงจงพาพ่อเหนือหัวไปหลบในถ้ำหลังผา เร็ว
พญามือเหล็กนะซึ่งอยู่ตรงนี้ได้เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย ก็จึงกระโดดเข้าขวาง ทหารพม่าเอาไว้ แล้วก็บอกให้เจเลน้อยเนี่ย ไปที่ ถอยไปที่ดอยประตูดอยผาตูบ แล้วก็ไปดูแล ท้าวลิ้นการบริเวณในในถ้ำเล็กๆนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือถ้ำเจเลน้อยนั่นเอง
ด้วยสัตย์ปฏิญาณแห่งชายชาติทหาร ด้วยจิตวิญญาณของผู้กล้า พญามือเหล็กวาดดาบต่อสู้กับสามทหารเอกของข้าศึกอย่างลืมตาย ทหารอาสาเพียงน้อยนิดไม่อาจต้านทานกองทัพข้าศึกจำนวนมากได้ ในที่สุดสมรภูมิสงครามเหนือดอยประตูผา จึงหลงเหลือพญามือเหล็กเพียงผู้เดียว ที่ยืนตระหง่านเอาหลังพิงประตูผาต้านทานข้าศึกข้ามวันข้ามคืน
คราเนี่ย เหลือแต่มึงเพียงผู้เดียว ไอ้พญามือเหล็ก ศึกคราเนี่ย พวกกูคนเดียว กระถึงกระนั้น <laughs> กูจะให้โอกาสชีวิตมึง เพียงแค่มึงทิ้งดาบหนีตามทหารของมึงไป มึงก็จะได้ไม่ต้องตายตก ตามเท้าลิ้นการนายของมึง
เหนือกายกูยิ่งใหญ่กว่าจิตใจของพวกมึงยิ่งนัก และกูจะยอมได้ไหม หากพวกมึงเอาความตายมาแปดเปื้อนองค์กษัตริย์ของกู และกูจะยอมได้ไหม หากพวกมึงก้าวข้ามผ่านประตูผานี้ไป ได้แม้แต่เพียงเส้นเดียว
นับถือศักดิ์ศรีนักรบของมึงเยี่ยง แล้วมึงจะได้ตายอย่างสมศักดิ์ศรีเช่นกัน
การดำเนินการรบก็ดำเนินมาจนถึงช่วงบ่าย ประมาณบ่ายๆแล้วก็ ทหารฟ้าฟื้นทหารเอกของพม่าเนี่ยก็ถูกพญามือเหล็กเนี่ยฟันเสียชีวิตเป็นคนแรก
คนเดียวหรือจะสู้ข้าศึกทั้งกองทัพ แม้เรี่ยวแรงถดถอย แต่หัวใจแห่งทหารกล้าสั่งกายไม่ให้ยอมถอยแม้แต่เพียงก้าวเดียว
เข้ามาเลย ยอมตายเพื่อแผ่นดินเกิด เพื่อกษัตริย์ของกู เข้ามา
ชีวิตกูเพลานี้ คิดว่าสิ้นเสียแล้ว ชีวิตกู กลับเป็นหนี้ทหารที่จงรักภักดีต่อกู ขอบใจมากนะ ไอ้หนานลูกพ่อ
กูจะไม่ยอมให้พวก ผ่านประตูผาได้เป็นอันขาด เข้ามา ตายซะ
ก็ช่วยกัน ใช้ดาบเนี่ยกระหน่ำฟันไปที่ร่างของพญามือเหล็ก พญามือเหล็กจึงใช้ข้อมือใช้ดาบและข้อมือ รับ แทนต่างโล่ นะแล้วก็ ในลักษณะของสองลุมหนึ่งนะ
ร่างกายที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของพญามือเหล็ก ต่อสู้กับข้าศึกถึงสองวันสองคืน มือขวาจับดาบแกว่งไกวมือซ้ายใช้ป้องแทนโล่ แม้แต่สักก้าวเดียวก็ยามหมายจะผ่านประตูผาแห่งนี้ไปได้
หากพวกมึงคิดจะผ่านประตูผานี้ไป พวกมึงก็จะข้ามศพกูไปเสียก่อน
ฆ่ามัน
ข้าขอให้เทพยดาฟ้าดิน จงอำนวย ช่วยให้ความจงรักภักดีของกูที่มีต่อองค์เหนือหัว เปลี่ยนเป็นพลังปาฏิหาริย์ ให้กูได้ปกป้องกษัตริย์ของกูด้วยเถิด
กำลังจะลงดาบใส่ร่างของพญามือเหล็กละ บังเอิญนะนี่เป็นจุดสำคัญนะบังเอิญ หานฟ้างำเนี่ยสลงหลุด พญามือเหล็กได้รวบรวมพลังครั้งสุดท้าย มือขวายกขึ้นไม่ไหวก็เลยส่ง ดาบเนี่ยไปที่มือซ้าย แล้วฟันไปยังที่ร่างของหานฟ้างำเสียชีวิตแล้วละแล้วก็ตาจ้องเขม็งไปที่หานฟ้าแมบ หานฟ้าแมบเห็นดังนั้นแล้วก็เกิดความกลัวก็เลย หนีและรายงานเหตุการณ์ให้กับท้าวมหายศที่วัดพระธาตุลำปางหลวงทราบ ว่าไม่สามารถจับท้าวเล่นการและก็เจเลน้อยได้เนื่องจากว่ามีทหารไทยคนหนึ่งนะซึ่งชื่อว่า พญามือเหล็กเนี่ยนะคอยปกป้องคุ้มครองอยู่นั่นคือบริเวณที่ท่านถอยมาอยู่บริเวณหน้านี้ก็น่าจะเป็นหน้าผาที่ท่านพิงเอาไว้นะครับบริเวณใกล้ๆกับช่องประตูผา ถ้ำตรงนี้ก็คือถ้ำที่เจเลน้อย ดูแลปกป้องคุ้มครอง ท้าวลินการ นี่คือที่พำนักที่หลบของท้าวลินการกับเจเลน้อย แล้วก็ชีวิตของท่าน โดยที่ท่าน คิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักนะไม่ได้คิดถึงตัวเองว่าจะเป็นอย่างไร
ไม่ถอยแม้แต่เพียงก้าวเดียว ให้กายกูได้ปกป้องเหนือหัวที่กูรัก สัตย์ปฏิญาณที่พญามือเหล็กรักษาไว้จนกระทั่งสิ้นลมหายใจพิงประตูผา รักษาแผ่นดิน ให้ไทยเป็นไทยจนกระทั่งทุกวันนี้
หากชื่อกูถูกจารึกไว้ริมผา หากกายกูจักยืนตายได้บนแผ่นดิน กูขอให้ปาฏิหาริย์ในครานี้ ช่วยจดจำร่างกาย และชื่อของกูไว้บนประตูผา ตราบจนชั่วลูกชั่วหลานด้วยเถิด
ปกป้องชาติราชบัลลังก์นี่คือหัวใจของทหารกล้า หัวใจของหนานข้อมือเหล็ก หรือเจ้าพ่อประตูผา ที่ประชาชนคนไทยให้ความเคารพในคนนอกตำนานหนานข้อมือเหล็กได้อีกครั้งนะครับทางโทรศัพท์มือถือระบบ เอ ไอ เอส ได้ที่ channel กันตนา com ทางเว็บไซต์นะครับกันตนา ที วี และ Miracle Channel ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันศุกร์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาทีบันทึกลึกลับจะกลับมารอคุณผู้ชมที่นี่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ พี เค และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการบันทึกลึกลับได้ตามที่อยู่นี้ และทางแฟนเพจบันทึกลึกลับ รวมทั้งสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันกันตนา ทีวี เปิดบันทึกวีรบุรุษแดนใต้วีรชนนอกตำนานพังพระการ วันศุกร์หน้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ